ເປັນຫວັດ. สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าทุกคน บ่ได้เปิดฮ้านเนาะมื้อนี้ แต่กี้ก็คิดว่าสิเปิดอยู่
ลูกค้าประจำบ่เนี่ย
ว่าสิเปิด แต่กะพอดีมีอันเอื้อยคนหนึ่งเนาะ อยู่ไทย เพิ่นอยากเลี้ยงเด็กน้อย เพิ่นเห็นอันเด็กน้อยเต้นมื้อนั้น อยากเลี้ยง 100 บาทเนาะ ก็เลยย่าง และของขายมันก็ยังบ่หลายแน่ ก็เลยบ่ได้ย่างขาย ตัวเองก็เป็นหวัดพี่น้อง แล้วก็ลุกได้นี่แหละ มื้อเว็นนี่ลุกบ่ได้ จักหน่อยเขาเจ้ามา เขาเจ้า แม่ยังนึ่งข้าว จักหน่อยแม่สิพามา โอ้ เป็นบ่ส่วงเด้ เป็นหวัดทั้งแม่ทั้งลูก อีร้อยก็เป็นคือกัน อากาศมันเปลี่ยน ปรับนำบ่ทันแล้ว จักหน่อยเขาเจ้ามาพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าย่างยังบ่ทันสุก สุกแล้วแต่ยังสุกบ่เบิดเนาะ ไฟอ่อนเด้อ ตอนนั้นเปิดไฟแฮงโพด นี่สุกแล้วพี่น้อง ถ่ายรูปไปเลย สุกแล้ว แต่เฮาบ่ได้ปิ้งเอาเฉพาะอันนั้นดอกเนาะ เฮาบ่ได้ปิ้งเอาเฉพาะแต่เพิ่นเลี้ยง เฮาปิ้งเผื่อ เพราะว่าเฮาก็สิกินนำ หิวข้าว ลอยเอ้ย ลอยเอ้ย ลอย พากันมากินข้าว ล้างมือไว้ ล้างมือแล้ว
ອ້າວ ພາກັນມານັ່ງ.
ປົງໄວ້ ປົງໄວ້ນະລູກ. ລ້າງມືເຊີ ລ້າງມືແຊມ. ມາແມ່ລອຍ.
ເຂົ້າມາແມ່.
ມາແມ່ລູກ.
ຊື້ເລນນີ້
ມາແມ່.
ຊື້ເລນນີ້ຢູ່ຂອງດຽວກັບມັນເລີຍ.
ຮະ? ມາສະບາຍດີປ້າລຸງແລ້ວບໍ່ລູກ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນີ້ອັນສາຍມັນຫຍາບເດີນີ້ ເອົາໝູມາພີ່ນົກເຊີ ມາພີ່ນົກ.
ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່. ฉันจะเอาตัวใหญ่
ຂຶ້ນມາລູກ. ອຶບ <laughs> ສົ່ງກໍໄດ້. ສະບາຍດີນະລູກ พูดສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີເດີ.
ແຊມ ນີ້ອັນປ້າຢູ່ໄທເພິ່ນລ້ຽງເຈົ້າກັບນ້ອງເຊີກັບອີລອຍເກມ. ປ້າຢູ່ໄທເພິ່ນລ້ຽງ FC ເຮີ້ຍ ເພິ່ນລ້ຽງເດ້ນີ້ ເພິ່ນຊື້ລ້ຽງເຈົ້າກັບອີລອຍເກມກັບນ້ອງເຊີ. ຂອບໃຈນະແມ່.
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ.
ຂໍໃຫ້ປ້າລ່ຳລວຍຖືກເລກແດ່ເດີ. ຂອບໃຈແມ່ລູກ.
ຂອບໃຈເດີ.
ເອົາ ມັນຈະບໍ່ຢາກ. ເອົາ ໃສ່ເຂົ້າເດີລູກ.
ດຽວເອົາ ດູ ດຽວເອົາ.
ຄືພີ່ແກ້ວເນາະ ພີ່ແກ້ວເພິ່ນອັນຢູ່ຂ້າງໆບ່ອນທຳງານແມ່ຍ່າເນາະ ເພິ່ນກໍຕິດຕາມຄືກັນ ເພິ່ນກໍລ້ຽງເດັກນ້ອຍ. ດຽວກິນເຂົ້າແລ້ວເຕັ້ນໃຫ້ປ້າເບິ່ງແດ່ເດີ.
ເຕັ້ນໝົດນີ້.
ເອີ ເຕັ້ນໝົດນີ້ແຫຼະ. ໃຜກິນຜູ້ນັ້ນກໍເຕັ້ນ.
ຫົວຫຍັງ?
ກິນລູກ ໃສ່ຜັກນຳເດີ ແມ່ສອນນະ.
ອາບນ້ຳ.
ກໍຂອບໃຈແທນເດັກໆເດີຄຸນພີ່ເນາະ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຂໍໃຫ້ຖືກຫວຍລາງວັນທີ 1 ຈ້າ ຂໍໃຫ້ລວຍແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ລວຍກວ່າເກົ່າເນາະ. ເປັນຄັ້ງແລກຂອງເດັກໆເລີຍເນາະ ທີ່ມີຄົນລ້ຽງ ທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີລ້ຽງຈັ່ງຊີ້.
ຖືກຫວຍ ຖືກຫວຍ.
ແຊບບໍ່?
ອັນນີ້ຄືອ້າຍພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືນ້ອງເພິ່ນ ແຕ່ຜົມນະບໍ່ຄືກັນ ນ້ອງຈັກໄດ້ແນວໃຜຜົມ.
หัวปีท้ายปีจ้ะ แซนจักปีแล้ว 4 ปีแล้ว ฮอดแล้ว
เรียกหนูเรียกมา เรียกหนูเรียกมา
ยัง วันเกิดปานนี้สิฮอด 5 บ่
เชอยังปูแม่
แสดงว่าเจ้า 4 ปี น้องเซอ 3 ปี
แม่ น้องเชอ 3 ปี แล้วหูอีกเลย อาจจะรู้เหมือนกัน แต่ว่าพูดทำไมคุณ
อันนี้มันบ่หยาบเลยลูก นี่แบบนี้จังบ่หยาบ เต้นเพลงหยัง เพลงรักตังหลายบ่
เพลงรักตังหลาย เพลงหยังก็ได้
เพลงแดนเนาะ
เพลงอีแตน
แซ่บบ่
พวงมาลัย
แต่การบ่ได้มีแต่เลี้ยงปิ้งดอกทุกคนเนาะ เพิ่นให้ทิปนำ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจั่งสิให้ เพิ่นให้ทิปอัน ไอ้แซนกับไอ้เกมเนาะ
ไอ้เกม ให้ทิป
ได้เงินไปโรงเรียนบ่
ฮะ
ไอ้แซนได้เงินไปโรงเรียนบ่
ไปหา ก็ได้เทื่อละ 5 เหมือนกันเถอะ
บ่ได้เอาใหม่เด้อลูก บ่ได้เอาลูก
น้องเซอเบิดแล้วบ่ เอาไหม เจ้าเอาไหมนั่น
อีนี่นี่กินแต่นี่อยู่ กินกับข้าว โอ้ มันไม่กรอบ
ปิ้งย่างก็เบิดแล้วพี่น้อง ว่าสิบ่ขาย แต่ก็พอลูกค้าเขากายไปเห็นย่างเนาะ ก็มาซื้อ มีแต่เด็กน้อย มาเอาเด้อ มันจะบ่อยาก
นี่ ได้แบบนี้
ยังสิเอาหมูบ่ หมูมันๆ เลยลูก อ่ะ น้องเซอไปละ บ่ได้เอาใหม่เด้อ กินให้มันอิ่ม
กินอิ่มแล้วก็เต้นบ่
กินอิ่มแล้วก็เต้น บ่ได้ให้มันลงแข้งลงขา น้องเซอเต้นเป็นอยู่ ไปอีกอยู่สวรรค์ ไปบ่ สิพาไป
ไป ไป ไปขี่รถซิ่ง
เดี๋ยวถืกเลขก่อนเด้อ สิพาไป
ก็มากับเฮากับก็มาขี่เป็น เสื้อขี่บ่เป็น เฮาก็รถเป็นเลยนะ
เออ
ຕ້ອງມີພໍ່ຈີນະ.
ຂີ່ເປັນແລ້ວບໍ່?
ເຊີລະວັງຕຳອີຫຍັງເດີ. ຕຳອີຫຍັງ? ລົດຈັກນະບໍ່ເຊີ? ເອີ ແລ້ວຄືລົດຈັກຢູ່ໃດ? ເອີ ຖ້າວ່າໜ້ອຍ
ມາ ຕື່ນມາລູກ ລູກເອົາເຂົ້າ ເດີໆ ໄປຫິວ.
ໃຫ້ລະ ອັນທີ່ຮູ້ຕົວ ຕົວ ຈະພາລົມເດີ.
ຖ່າຍຮູບໄປເດີ ຖ່າຍໄປ.
ຜູ້ລົມເດີ ຜູ້ລົມ ປ້າມືກັບບໍ່ໄດ້ລົມ ບໍ່ ມືລະລົມ ຢ່າຕົກໜອງໄດ້ ຕົກໜອງໄດ້ ຕົກສະຫວັນ ຂອງ
ເອົານ້ອງເຊີ ປິ່ນໜ້າມາ.
ອ່ະ ຍິ້ມ ຍິ້ມ ອ່ະ ຍິ້ມງາມໆ. ເອົາຕົວໃດວ່າເຊີ ເອົາຢູ່ຕົວມັນໆ ເອົາຕົວມັນໆຢູ່ເບິ່ງ ເລືອກໃຫ້. ຢ່າເຮັດແນວນັ້ນລູກ ບໍ່ເປັນຕາແພງເລີຍ ບໍ່ໜ້າຮັກເລີຍເນາະ.
ແມ່ ແມ່ຈັບເຂົາເອົາໃຫ້ພານ້ອງ ນ້ອງເຊີນະຈັບແຮງແທ້ໆ.
ພໍ່ລຸງຍັງບໍ່ທັນເລີກງານບໍ່?
ຍັງ ເລີກນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ສີ
ບໍ່ໄດ້ສີ ບໍ່ເຮັດຫຍັງ.
ອອກດູ.
ພໍ່ເພິ່ນເຮັດງານພີ່ນ້ອງໃນໂຮງສີນີ້ລະ ແມ່ຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍເປັນເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມນີ້ລະ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ. ນ້ຳເດ້ ນ້ຳ
ນ້ຳ.
ເດທາງຫຼັງນະ.
ແຊນ ແຊນຄືບອກວ່າສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີຄັບ. ເຈົ້າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ເຮົາຈະມາກິນສົ້ມຕຳ.
ມາພີ່ແຊບ ແຊບມາ ເຊີມາເລັວໆ ເຊີມາພີ່.
ຕົ້ນກໍຢາກໄປຖ່າຍນຳເຂົາ
ຢາກໄປເຕັ້ນນຳເຂົາບໍ່?
ໂອ້ຍ ຈັບກັນນະ ຈັບ
ກໍຄືອັນພີ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລ້ຽງແຕ່ອັນປີ້ງຊື່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນະເພິ່ນເຫັນອັນໄອ້ແຊນເຕັ້ນ ສົງໄສມື້ອັນໄລຟ໌ສົດກິນເຟຣນຟຣາຍນະບໍ່ຈັກ. ກໍຄືເພິ່ນໃຫ້ຕິບມາເນາະ ໃຫ້ໄອ້ແຊນ 100 ກໍໃຫ້ນ້ອງເກມ 200. ອ່ະ 200 ນົບເອົາລູກ ນົບເອົາ ປ້າກັບມືນະ ນົບເອົາລູກ ນົບ ນົບເອົາ. ອ່ະ ໃຫ້ແຊນກ່ອນຈ້ະ ແຊນ ພູດນົບໃສ່ກ້ອງລູກ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ
ປ້າແກ້ວ
ປ້າແກ້ວ.
ຂອບໃຈນະລູກ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ປ້າແກ້ວ.
ສ່ວນຄົນທີ່ບໍ່ໄດ້ກໍມື້ນະບໍ່ໄດ້ມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວບັດຂ້ອຍໄດ້ເງິນເດືອນສາກ່ອນເດີ ຂ້ອຍຈັ່ງຊິຈ້າງຊຸເຈົ້າມາເຕັ້ນ. ເຕັ້ນ ເອົາໄວ້ ເອົາໃຫ້ແມ່ໄວ້ເງິນ. ໄປເປີດເພງໃຫ້ເຂົາເຕັ້ນ. ນີ້ຂຶ້ນແລ້ວ. ເອົາເຊີຟ້ອນເຊີ. ເອົາໃສ່ ໂອ້ຍ ເຊີນະ ເຊີຢ່າມາທາງໜ້າພີ້ ເຊີຢ່າມາທາງໜ້າພີ້ເລັວ. ເອົາຟ້ອນງາມໆ ໃຫ້ສອງອ້າຍນ້ອງ. ເອົາຟ້ອນ ຟ້ອນສອງອ້າຍນ້ອງນີ້ ຈ້າງສອງອ້າຍນ້ອງນີ້ບໍ່ຫຼຸບດອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຄຸ້ມກັບຄຸ້ມ ແນວໃດກໍໄດ້. ເຂີນຜູ້ນ້ອຍໆ. ໂອ້ຍ ຄວັນມັນປີ້ງອັນນີ້. ເອົາຟ້ອນງາມໆ ຟ້ອນງາມໆ. ເຕັ້ນ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍຫົວ ເຕັ້ນງາມໆ. ດີໃຈແຮງພີ່ນ້ອງ ອັນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຄີຍໄດ້ແນວນີ້ເດ້ເນາະ ແບບມີຄົນໃຫ້ ແບບຢູ່ຊື່ໆກໍມີຄົນໃຫ້ແນວນີ້ຫັ້ນນະ ມີຄົນຮັກຄົນແພງຄົນເອັນດູຫັ້ນນະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບໃຈແທນເດັກນ້ອຍເນາະ. ລອຍມາເຕັ້ນທາງພີ້ລູກ.
ງາມໆ ລູກ ງາມ
ນ້ອງເຊີນີ້ຟ້ອນງາມ. ໂອ້ຍ ເອົາຟ້ອນ ຟ້ອນ. ລອຍລູກຕິລູກ ອາບນ້ຳແລ້ວແຫຼະ.
ເອີ. ຟ້ອນງາມໆເດີ້ ໃຜຢາກກິນຂະໜົມອີກ. ຖ້າຟ້ອນງາມຂ້ອຍຊິລ້ຽງອີກ.
ໂອ້ຍ ຕ້ອງເປີດເພງໃໝ່ແລ້ວ. ຟ້ອນບໍ່ເຂົ້າສຽງເຕະເລີຍ.
ໂອເຄຈ້າທຸກຄົນເນາະ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍພັກຜ່ອນມື້ນີ້ ມື້ໜ້າຈັ່ງອັນນະໃໝ່ ໃຜຢາກເບິ່ງໃໝ່ກະຈັ່ງຄອມເມັນບອກເດີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວມື້ໜ້າຊິຈັດໃຫ້ໃໝ່ເນາະ ມື້ນີ້ມັນຄ່ຳມັນເດິກແລ້ວ. ໂອເຄຈ້າທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາເລີຍເດີ້ເນາະ ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມ ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ແດ່ເດີ້. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີຈ້າ. ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີເລັວໆ. ບາຍບາຍ <laughs> ບາຍບາຍ ບັດນີ້ບາຍບາຍ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ໂອເຄ.